แล้วแต่ลุงจ้อย ท่องเที่ยวหาของกินฟังดนตรี ขับรถแล้วแต่ลุง
ตอนนี้ เราจะไปไหนกันเนี่ย ฉำฉากลางน้ำครับที่อำเภอพร้าว บรรยากาศตอนนี้ก็ โอ้ หมอกเต็มเลยครับเขื่อนแม่งัด ปีใหม่ปีนี้ลุงจ้อยพามา เชียงใหม่ แล้วก็กำลังจะขึ้นไปแม่ฮ่องสอนนะครับทริปนี้ โอ้หมอกเต็มเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ต้นฉำฉาครับ ครับรอเรือกันตอนนี้ บริเวณที่เราจะลงเรือนะครับท่าเรือ ท่าเรือ โฮงซาฮักมีครับ โฮงซา ตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์นะครับ วันนี้ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะครับ มันวันหยุดเนาะวันอาทิตย์วันนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดู วิวตรงท่าเรือกันนะครับ มีสวนดอกกุหลาบด้วย โอ้ เช้านี้ครับประมาณสิบสี่องศาครับที่ดูในรถนะ แต่ไม่รู้ตอนนี้จะเท่าไหร่แล้ว เย็นเอาเรื่องครับ โอ้ มองไม่เห็นตลิ่งเลยครับตอนนี้ ท่าเรือ ฮงซาฮักมี โอ้ น้ำค้าง โอ้ อืม สวนกุหลาบสวนกุหลาบ บรรยากาศครับนักท่องเที่ยวเต็มครับตอนนี้ โอ้หมอกฟุ้งไปหมดแล้วครับตอนนี้ หนาวหนาวหนาว โอ้ท่าเรือ มองไม่เห็นอะไรเลยครับตอนนี้ โอ้ ระวังระวัง
พอแล้วมั้ง
เขาอ่านว่าอะไรนะ
โฮงชาฮักมี
ว้าตอนนี้เรือก็ทยอยเข้ามาที่ท่าแล้วนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะหน่อยวันอาทิตย์ครับวันหยุดหยุดยาว ปีใหม่ หมอกก็เริ่มเปิดแล้วนะครับตอนนี้ โอเค บรรยากาศครับดูดูสังเกตควัน เย็นมากครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ตรงต้นสำฉามันจะมีหมอกไหม เจอกันครับ
เข้าข้าง
น้องน้องบอกว่ารอบรอบแรกๆไม่มีหมอกเลยครับผม โชคดีของเราครับที่ ได้ออกช่วง เจ็ดโมงกว่า หมอก ยังเยอะอยู่ครับ ไปขึ้นเรือกัน
ว้าว
โอ้
ฝนร่วงแล้ว
โอเคตอนนี้เราได้ ออกเรือแล้วนะครับโหดูหมอกดูหมอก โอ้ ครับผม เดี๋ยวดูหมอกกันดูหมอก โอ้โหดูครับ โชคดีมากน้องบอกว่า ช่วงเช้าไม่มีหมอกเลย หมอกครับหมอกหมอกหมอก โอ้ นี่มีเสาไฟด้วยนะครับ <laughs> น่าจะ ช่วงน้ำลดน่าจะ เห็นถนนนะครับแถวนี้ โอ้ คือตอนนี้ หน้าชาไปหมดแล้วครับ หมอกปะทะโอ้ สุด
แล้วแต่ล งจอย
เริ่มเห็นวิวแล้วนะครับ โอ้ สวยงามครับ เห็นหน้าผา เขาแล้วครับ เห็นเขาแล้ว วู้ โอ้ โอ้ยสวยงามครับ
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียน
โอเค เรามาถึงจุด
สองคือเข้า
จุดตรวจของอุทยานนะครับ เราต้องมาจ่ายตังค์กันตรงนี้ก่อน นี่ ที่นี่คืออุทยานศรีลานนานะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาสมุด
เอา เอาเงินไปด้วย ที่สวยจัง
เอาสมุด
สวยจัง
โอ้ ศรีลานนาครับ
สวยมาก
อำเภอพร้าว
ขอเตรียมเงินก่อนเตรียมสมุดก่อน
จ่ายเรียบร้อยครับผม ค่าอุทยาน ศรีลานนาเนาะ โอเคลุยกันต่อ
หัวใจหรือเปล่า ท่องเที่ยวหาของกินฟังดนตรี ขับรถแล้วแต่ลุงจอย ท่องเที่ยวหาของกินฟังดนตรี ขับรถแล้วแต่ลุงจอย ท่องท่องเที่ยวโยกันดินทั่วประเทศไทยที่สุดแล้ว จะทำอะไรก็ได้แค่ใจอยากของกินและดนตรีไม่มีเหงากันสตรีมมิ่งที่ดีต้องมาจากลุงจอยสิ่งที่บันเทิงใจลุงจอยพาไปมีรถคู่ใจกีตาร์คู่กายคือจะไม่เหงาเมื่อไรที่ไม่สบายใจนึกถึงสิ่งนี้ไว้ ท่องเที่ยวหาของกินฟังดนตรี ขับรถแล้วแต่ลุงจอย ท่องเที่ยวหาของกิน ฟังดนตรี ขับรถแล้วแต่ลุงจอย แล้วแต่ลุงจอย ท่องเที่ยวหาของกินฟังดนตรี ขับรถแล้ว
ถึงแล้วนะครับ ต้นฉำฉาต้นฉำฉา
ฟังดนตรี ขับรถแล้วแต่ลุงจอย ลุงเป็นคนนิสัยดี
ถึงแล้วนะครับ ต้นสำสายักษ์กลางน้ำ signature ของที่นี่ครับ วันนี้โชคดีมากที่มีหมอกครับผม โอ้ โอเค บรรยากาศรอบๆครับผม ดูครับดูครับดูข้างหลังครับโอ้โห เริ่มมาแล้วโอ้ดูหมอกข้างหลังครับ สุดๆครับฟลุ้งฟลุ้งฟริ้ง เดี๋ยวไปดูต้นสำฉาใหญ่กันครับ โอ้
หัวกระเซิงเลย
กระเซาะกระเซิงหมดครับตอนนี้
มุมไหนพูด
<laughs> สึนามิครับโอ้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 
เกงกูดำหมด <laughs> ใส่เกง เอาเก็บไป ถ่ายให้ ขาขาจัดวางดีๆดิ
บรรยากาศตอนนี้ครับผมแดดเริ่มมา
อ้าว
ต้นฉำฉาครับ นี่คือ signature ของที่นี่ครับต้น ฉำฉายักษ์ ซึ่งที่กาญจนบุรีก็มีแต่อยู่บนบกนะครับอันนี้อยู่ในน้ำ
อันนั้นมีต้นเดียวอันนี้อันนี้มันมีทั้งหมดกี่ต้นเนี่ย
สวยงามครับ
เอาวิดีโอ อ่ะ มาค่ะ
แดดเริ่มสะท้อนน้ำแล้วครับ โอ้
สวย
แล้วแต่ลุงใจ ท่องเที่ยวหาของกินฟังดนตรี ขับรถ
ได้เวลากลับแล้วนะครับ ก็ ประมาณชั่วโมงหนึ่งที่เราอยู่ตรงนี้ บ๊ายบาย โอเค น้องขับเรือให้ครับผม
ตรี ขับรถแล้วแต่ลุงจอย ลุงเป็นคนนิสัยดี ไม่ชอบอยู่กับที่ชอบพาเพื่อนสาวไปเดินสตรีทมิ่งเอาที่ถนัดแต่ไม่รังแกใครตามใจต้องการแต่ไม่ทำร้ายใคร มีไอเดียอยากจะทำอะไรใหม่ๆไหม คอยบอกลุงก่อนเดี๋ยวจัดให้ถ้าชอบก็กดไลค์เดี๋ยวลุงไปต่อเพื่อเธอไปท่องเที่ยวก็พอมีดนตรีในหัวใจหรือเปล่า ท่องเที่ยวหาของกินฟังดนตรี ขับรถแล้วแต่ลุงจอย ท่องเที่ยวหาของกินฟังดนตรี ขับรถแล้วแต่ลุงจอย ท่องท่องเที่ยวเยี่ยวกันดินทั่วประเทศไทยที่สุดแล้ว จะทำอะไรก็ได้แค่ใจอยากของกินและดนตรีไม่มีเหงากันสตรีมมิ่งที่ดีต้องมาจากลุงจอยสิ่งที่บันเทิงใจลุงจอยพาไปมีรถคู่ใจกีตาร์คู่กายคือจะไม่เหงาเมื่อไรที่ไม่สบายใจนึกถึงสิ่งนี้ไว้ ท่องเที่ยวหาของกินฟังดนตรี ขับรถแล้วแต่ลุงจอย ท่องเที่ยวหาของกินฟังดนตรี ขับรถแล้วแต่ลุงจอย